อืม หวานขนาดเนาะหวานเนาะ
ทุกคนแซ่บบ่
แซ่บบ่ครับ ทุกคนแซ่บบ่ โอ้ไอ้ลายตัวนี้
เออเอาเบิดนี่ล่ะ
เนาะอืม
ให้มันหวานมันพอดี
มันมันหวานมันใส่ลายมันดีอยู่
ดีมันมัน
อืม
หวานมันแห้งดี นี่ล่ะเขาเฮ็ดไอศกรีมมาเฮ็ดแบบนี้ล่ะ
อืม
พวกไอศกรีม
กระต่ายจะซื้อมาใส่ขึ้นงามเลยกระต่าย
โอ้ยซื้อแต่บ้านมาแต่บ้านม่วงคนนี้นี่อำเภอบ้านไผ่คนนี้
กระต่ายอะไรไม่มีหู
ซื้ออยู่ในครัว
โอ้ย อย่างว่า
ซื้ออยู่ในครัว
เออ
ตัวอยู่ในป่า
เออ
เดี๋ยวซื้อในครัว
โอ้ยังคือมาซื้อดีกว่า
กระตากระต่าย
กระต่ายอ๋อ
กระต่าย
กำลังจะถามกระต่ายยังมันบ่มีหู
กระต่ายกระต่ายบ่มีหูก็คือ
กระต่ายบ่มีหู
ซื้ออยู่ในครัว
โอ้
ตัวอยู่ในป่า โอ้บดเลย
โอ้เกี่ยวกันแม่
เอ้ยแล้วแล้วเนาะเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็แล้ว เป็นหม้อแล้ว
พี่น้องครับพอดีเฮ็ดอันนี้นะครับหวานเย็น
ว้าวว้าวว้าว
ถุงเหี่ยวเลย
มึงเหมือนตาย
หายจะถุงเหี่ยวใหญ่กันได้ ใหญ่ ไอ้เนี่ยเมื่อก่อนคำว่าใกล้ใกล้ใกล้นะครับมันบ่เห็นอันนี้คือ อันนี้หวานเย็นนะครับพี่น้องเด้อนะครับก็เฮ็ดเฮ็ดหวานเย็นพอดี อ่ายายหลอน ว่าจะเฮ็ดบุญมาสั่นทำบุญเนาะพี่น้องเนาะก็เลยว่า มาเฮ็ดยายอ่าเฮ็ดหวานเย็นหลายสีหน่อยเนาะหวานเย็น
หลายสี
แต่บริขั้นตอนให้พี่น้องเบิ่งง่ายๆพี่น้องก็แค่ใส่บักพร้าวใส่ กะทิเนาะแม่นๆน้ำตาลต้มน้ำตาลเนาะอันนี้เฮาก็สิขั้นตอนต่อไปเฮาก็สิไปเฮ็ดไปแช่เย็นพี่น้อง
เออกะทิ
ไปเฮ็ดไปแช่เย็นให้มันแข็งเนาะแม่เนาะแล้วก็เสียไปแจกเด็กน้อยพี่น้องแจกเด็กน้อยบ้านเฮาอยู่ทางบ้านเนาะครับเนาะแต่จริงๆเขาขายกันเนี่ยเขาขายก่อนละห้าบาทสิบบาทได้นี่
ห้าบาท
แม่นบ่แม่
แม่น
เออขายก่อนละห้าบาทพี่น้อง อันนี้เขาเฮ็ดจักสีแม่สามสี่สี
สีสี
สี่สีเนาะมีสีเขียวเห็นพี่น้องงามๆ
เขียวสีเหลือง
สีเขียวสีเหลือง แล้วก็ สี
กุหลาบ
สีกุหลาบบ่สีหวานเย็นได้นี่เนี่ยหวานเย็นพี่น้องสีหวานเย็น
หวานเย็น
<laughs> แล้วก็สี สีอะไรนะสีน้ำตาลหรือเปล่ามันบอก สีน้ำตาล
สีส้มสีส้ม
สีออกเป็นสีส้มเออสีส้มพี่น้องอ่าอ่า อ่านะครับมาเบิ่งไกลๆพี่น้องมันก็คือไกลๆเนาะเบิ่งเบิ่งไกลๆนะครับ นี่แหละคือหวานเย็นพี่น้องหวานเย็นโบราณพี่น้องเป็นหวานเย็นโบราณ
ใส่เตยเด้
สูตรดั้งเดิมใส่ใบเตย
หอม
สูตรดั้งเดิม เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเขาก็สิไปแช่ช่องฟิตให้มัน ให้มันแข็งก่อนเพื่อจะได้หน่อยเขา
เด็ดกับบักเตา คอยเส้นในเด้อ
<laughs> สมัยก่อนได้เราไปเฮ็ดขายพี่น้องเฮ็ดขายก็เลย
บักเต้าก็บักนี้มันจะมาเส้นเหรอ
รื้อฟื้นรื้อฟื้นความหลังมาสั่นรื้อฟื้นความหลังเก่านะครับไม่พี่น้องเบิ่งเนาะเฮ็ดเฮ็ดหวานเย็นกินยามมันฮ้อนนะครับยามสงกรานต์อะไรพี่น้องนะครับแจกคน
ไปแจกเด็กน้อย
แจกเด็กน้อยเนาะเขาบ่ได้เฮ็ดขายดอกครับพี่น้องเฮ็ดแจกเด็กน้อยกินเล่นนะครับ เอากะเดี๋ยว ต่อไปเดี๋ยวไปพ้อกัน อ่าแช่ช่องฟิตแล้วก็สิจะ มือมืออื่นเนาะแม่เนาะ
แมน
อื่นเขาจะไปแช่จะขามขึ้นก่อน ขามขึ้นแล้วค่อยให้มันเป็นก้อนแล้วก็ไปพ้อกันอีกที่นึงพี่น้องเนาะไปเดี๋ยวพรพี่น้องไปบ๊ายบายมื้อเจอกันครับ อ้าวสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู้ผู้สู้คนนะครับครับมื้อนี้มาพ้อเลยนะครับเด้อครับฮ่องป่งกับยายหลอนนะครับเนาะกะมื้อนี้ได้ อันนี้เรียบร้อยแล้วแช่แข็งเรียบร้อยแล้วแม่เนาะ
แมน
เรียบร้อยแล้วออกมาจากตู้เย็นเลยพี่น้อง หวานเย็นพี่น้องหวานเย็นอ่า หวานเย็นมีหลากรสหลายสีนะครับกะหวานเย็นสูตรยายหลอนไอสูตรโบราณดั้งเดิม
แมน
เนาะ
แมน
กะว่าสิเอาไปแจกได้หน่อยอยู่บ้านนะครับเด้อไปเดี๋ยวตามไปพี่น้อง จะแจกได้หน่อยอยู่บ้านไปไอ้ไปเลยครับ
เอาขอบคุณมากเลยคุณจ้า
เดินหน้าเลย เอาไปไปบ่มีหยังไป เดี๋ยวพอกันพี่น้องไปพอกันอยู่บ้านเด้อ อ้าวมาถึงแล้วผมมาถึงแล้วมาถึงบ้านพอดีแล้วพี่น้อง ออกมาแล้วมากไหลมาแล้ว เอานี่คุณนะเตรียมพร้อมถาไปเลยตัวนี้ผมดูผมดู หน่อยหน่อยถาไปเลยตัวนี้หลายคนแล้วนี่ แม่หลายคนเลยนี่เออ เด็กๆคุณจักว่าวันเฮ็ดหยังวะนี่ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาแจกเด้ เคยกินบ่ เคยกินบ่ครับเคยกินบ่ เด็กหน่อยเคยกินบ่ครับ เคยเคยกินหวานเย็นบ่ ผู้ใดผู้ใดรู้จักหวานเย็นเคยกินบ่ ถามก่อนผู้ใดเคยรู้จักบ่รู้จักหวานเย็นบ่
ทุกคนตอบแบบ
ฮะ บ่ตอบพี่น้องบ่ตอบ
จักก้าเลยสิ
เอออันนี้หวานเย็นนะพี่น้องได้กะมาหอนแล้วอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวอัน เดี๋ยว เดี๋ยวไอ้ฮ่องป่งที่แจกแจกกันเด้อพี่น้องเด้ออ่ะเล็กหน่อยมามามายืนแถวเขาแถวเขาแถวยืนแถวแล้วเรียกแถวแล้วมายืนแถวเลยมามาเออ มายืนแถวแถว
แฟตตีไปใส่แฟตตีก็สมุน
บ่เขาบ่อยู่เขาบ่เป็นหยังมาแม่ไม่พี่แม่เขายืนดิยืนดิ อ่ะนี่ก็ มีอันนี้เรียบร้อยพี่น้องเดี๋ยวมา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 แจกแจกเลยมื้อนี้ก็ เดี๋ยวเราก็พี่น้องก่อนอ่ะกับมื้อนี้ครับอ่ะยืนได้หลายคนได้หลายคน ก็มื้อนี้เนี่ยเป็นวันเอามายืนนี่เห็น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 บ่ มื้อนี้ก็เป็นวันสงกรานต์นะครับพี่น้องเด้อกับพอดี ว่าว่าก็ใจหลอนไว้ว่า ว่าจะมาแจกอ่ายังก็หวานเย็น
หวานเย็นให้เด็กน้อย
หวานเย็นให้เด็กน้อยครับก็คือทำบุญเนาะแต่ว่าพี่น้องก็อย่าดราม่าเด้อครับเด้อเพราะว่ามันอาจจะเป็นอ่าคนหลายเนาะกิจกรรมร่วมกลุ่มแต่ว่าที่จริงแล้วนะครับอ่าเด็กน้อยในบ้านเฮาเองบ่ได้อยู่ไสบ่ได้อยู่ต่างจังหวัดบ่ได้อยู่จังหวัดหลายจังหวัดแค่อยู่บ้านเจ้าของนั่นแหละพี่น้องบ่ได้ไปไสนะครับก็เลยเว้าไว้ก่อนนะครับอย่าดราม่านะครับเด้อเนาะครับเนาะเดี๋ยวพี่น้องที่ว่าอ่าร่วมกลุ่มกันหลายแท้จังซี่นะนะครับก็เลยสิแจกอันนี้แจกให้เด็กน้อยซื่อๆเลยล่ะแจกให้ฟรี
ลูกหลานเจ้าของ
อ้าว แจกกันบ่ก่อนถ้าจะแจก เดี๋ยวมีแป้งผ้าก่อนเออ ไม่ร้อนแจกก็ได้ไม่ร้อนก็แจกก็ได้อ้าวนี่มีแป้งพร้อมอ้าว อ้าวอ้าวอ้าว
แตกแล้ว
ไม่ร้อนแจกเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยผู้ใดเนาะ อ้าว
โอ้
ซื้อยังนี่ซื้อยังครับนี่
ตุเตะครับ
ชื่อเต้อ่าแจกได้ไหมเอาสีไหนครับ อ่าคนละคนละก้อนก่อนยืนยืนหารอดหน่อยเออเอาเอาเอานี่ อันนี้ ซื้อยังนี่ซื้อยังนี่
ต้นเขาครับ
ต้นเขาครับอ่าเอาไปเอาสียัง อันนี้เอาแตกแตกแตก
แตกซะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหมเอาไหมเอาไหม
แตกใส่บ้านเขาจับดีๆเด้อบัดนี้เด้อ
เอาไหม จับดีจับดีเด้อเอาเอาเออ
เอาไหม
อันนี้นี่นี่ซื้อยังนี่โอ้ยท่าอะไรตัวนี้ซื้อยังครับ
ออกัสครับ
ตอบแห้งๆนะ
ออกัสครับ
ออกัสครับโอ้เอาสีไหนเออเอาอันนี้ท่าได้นี่ป่ะ ชื่ออะไรครับ
ชื่อข้าวหอมค่ะ
ข้าวหอมโอ้ข้าวหอมอ๋อ ข้าวหอมอ้าวนี่ซื้อยังนี่
ชื่อแอมค่ะ
น้องแอมโอ้น้องแอมเอาเอาหวานเย็นเอาสีไหนครับเอาสีไหน สีสีสว่างสีหวานเย็นอันนี้ซื้อยังนี่
ชื่อในหนัง
น้อยนา น้อยนานาน้อยเห็นบ่ เอา อันนี้นี่
เอา ไม่เอาแล้ว
เอาไม่เป็นบ่เอาคนวะอันนี้ซื้อยังนี่
จับดีๆเลย
ทิวทิวทัศน์ ทิวทัศน์โอ้เอาเอาเอา อันนี้ซื้อยังนี่
ใบตองค่ะ
ใบตองใบตองใบเตยเห็นบ่เออเอา สวัสดีวันสงกรานต์เอาเอานี่ยังนี่นี่นี่
จ้า
ชื่ออะไรครับนี่ชื่ออะไรครับนี่
บอน
ฮะ ซื้อยังครับ
บอน
เอาปอนคุณป่ะแม่นอยู่บ่ เอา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 อันนี้นี่เอาให้นะกินได้อยู่บ่นี่กินได้อยู่บ่นี่
กินเป็นบ่
กินเป็นบ่
กินเป็นไหมครับ
เอาให้เลยให้เลยก็ได้เอาบ่เป็นหยัง
กินเป็นไหมครับ
จับจับเอาได้บ่กินได้บ่เลยนี่
จับบ่ได้จับให้น้องเนี่ย
จับพี่น้องเนี่ยอ่ะ
จับให้น้องเนี่ย
ตองจับไง
เออเอาจับพี่น้องเนี่ยเอาอันนี้ซื้อยังนี่ซื้อยังนี่
ตา
ฮะ ตาลคือคือบ่ยิ้มเนี่ยนี่
ใส่ได้เตย
เอาเอา ไปเพิ่นไปเพิ่นเออ
เตยดิ
เออหวานเย็นไปยืนรอตรงนี้ยืนรอตรงนี้
คือบ่แขนปานใดวะ
ซื้อยังนี่
เอาสิครับ
มาพี่พี่พี่ อาซีอยู่ปอไหนครับ
ปสี่
ปสี่คือเป็นเป็นตาอายครับอายไปพอดีอายไป คืออายผู้เบาคืออายผู้เบาอ้าวเอาสีใดครับเอาสีใดครับ ฮะ ผู้ใดผู้ใดเสียวอีกบ่มีหลายอีกเด้อ
ผมติด
ฮะ
เบิดซ้ำ
อ้าวอ้าวมายืนถ่ายรูปกันเนี่ยถ่ายรูปกันเนี่ย
อันนั้นเลยแต่ส่งหามา
อ่ะมายืนถ่ายรูปกันเนี่ย มายืนถ่ายรูปกันครับ
แตกไม่ทันจ้ะ
แต่นี่เขาพูดอย่างนั้นดอกมายืนนี่กันไหมยืนนี่กันเลยเพื่อนเรา อ่ะยืนนี่กันเลยอ่ะถ่าย ยืนถ่ายรูปยักอันนี้ครับเห็นป่ะ
ไปได้
กล่องนะไปไก่ครับเอาพินเอาได้หน่อยอ่ะลุกยืนขึ้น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 ยกโมยกโป้ยกโป้ยกโป้
ยกโป้ไล่หน่อยครับ
ยกโป้ อ่า
ไอ้หัว
สองยังนี่โอเคป่ะอ่ะต่อได้ไหมต่อเลยเด้ออ่ะให้พวกเราสองเลย ครับพวกเราสองเลยมันมันมันบอลมันไหนอ่ะพวกเราสอง คนหน่อยนะบอลคนหน่อยนี่บอให้อ่ะอ่ะหน่อยอ่า อ่ะคนละสองเลยครับ ครับคนละคนละสี
เลยจะสีเก่าแล้วสิ
อืม หวานเย็นเอา ครับ เอา นี่จะแป้งเอาครับ เอา เอาสีเอาสีให้สีไหม เอาสีนี่เอา เดี๋ยวก็ เดี๋ยวร้อนเราอยู่เจ้า
บ่
ถือเอซีก็ได้เอา
เตะเอาสีใด
เอาเตะเอาเลยบ่สีเลยเตะเอาก่อน
เอาสีเขียว
นึกว่าเอาแล้วเอา เอาเอาสี เอากัดเลย
อันนี้เด้อันนี้เด้ เอามาให้ต้นน้ำนี่เด้อ
เออว่าว่ายังรู้ยัง กัดถุงกัน กัดถุงเลยดูดดูดก้นเลยดูดก้นเลย อืม หวานขนาดเนาะหวานเนาะ
ทุกคนแซ่บบ่
แซ่บบ่ครับ ทุกคนแซ่บบ่ แซ่บเนาะอยากกินอีกบ่ เดี๋ยวมื้อหน้าเช็ดมาให้กินอีกเด้อ ไปกันเดี๋ยว ฝากพี่น้องแล้วกันเนาะกะมื้อนี้ครับพี่น้องก็สบายใจแล้วนะครับผ้า
ตูนคือบ่มาเอาน้ำโมตูน
ยายหลอน อ่าผ้าผ้ายายหลอน ผ้ายายหลอนมาอ่าแจกอ่าหวานเย็นนะครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนนะครับที่ให้เกียรติที่ตามรับชมฮ่องป่ง Channel เนาะกับยายหลอนนะครับก็ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ขอบคุณขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับก็มื้อนี้เป็นวันสงกรานต์ก็ขอให้พี่น้องทุกคน อ่าโชคดีมีชัยแล้วก็สุขภาพแข็งแรงรักษาตัวรักษาตนนะครับเดี๋ยวอ้าแม่ให้พรพี่น้องนะให้พรพี่น้องนะอ่า
เอออ่ะให้อยู่ดีมีแห้งบ่สุผู้สุคนเด้อพี่น้อง
อืม
มื้อนี้เป็นวันสงกรานต์เป็นวันปีใหม่ของไทย
อืม
ขอให้ลูกหลานมีสุขภาพแข็งแรง
ร่ำรวยเนาะร่ำรวยเงินรวยเงินรวยทอง
ร่ำรวยมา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 
อ่าแล้วก็ อ่าร่ำรวยเงินทองอ่าโชคดีมีชัยทุกคน แล้วก็เดินทางไปใช้กับปลอดภัยทุกคนนะครับเด้อไปเดี๋ยวพอคลิปหน้าพี่น้องไปสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเด้อสวัสดีครับเด้อครับ
ไปดิ
สวัสดีครับ